คนที่ชอบรดรักรักต้นไม้มากๆเลยรดเช้ารดเที่ยงรดกลางวันเย็นเนี่ยนะเรียบร้อยครับตายอานะฮะเพราะว่าเชื้อราดีที่นะครับจะต้องไปฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้เชื้อราดีไม่ชอบความแฉะประมาณนี้เขาชอบแค่ความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งมอบความแฉะให้เขานะครับนี่ตัวเชื้อราเลวนะครับตัวเชื้อราที่จะมากัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดือนปลายปีก็ต้องได้ย้ายลงตะกร้าแล้วเนี่ย
อ๋อสักเดือนไปให้หักเนี่ยมันเดินเต็มที่
ครับ
จนห้ามันขาวแวดแบบนี้ปุ๊บเอาลงตะกร้าได้เนาะ
แม่ครับ ยังเดี๋ยวจะให้รู้ครับว่าลงประมาณไหนถึงลงตะกร้าได้เนาะ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้มาซื้อดินครับ ซื้อดินรถให้จันบอยรถเปลี่ยนกระถางครับ
มาเที่ยวสวนครูบ้าไม้ด่าง
ครับเที่ยวส่วนบ้าไม่ดังครับ
อ่า
มาแล้วไม่ได้นัดหมายกันนะ
ครับไปได้นัดใหม่ครับ
คือดุมๆมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมาได้ยังไงมา จี พี เอส เอาเหรอ
เอออาถามจูมครับ
อ๋อ
ถามจูมจูมบอกบอกเฮ้อครับ ว่า
จี พี เอส มาข้างวัดน้ำต้นเองเนาะ
ครับ จุ่มบอกเฮ้อกันเลยมาเพราะอยากอยากมาเมื่อแล้วติดตามตลอดนะครับ ดูไลฟ์สดไลฟ์ตลอด
โอ
วันนี้ดี้ใจที่ว่ามาป้าแล้วก็จานเป็นเปลี่ยนเฮ้อที่ต่างหาก <laughs> ครับ
อ๋อเปลี่ยนดินให้
ครับ
ดินในจินตนาการนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนให้แล้วก็คือคำแนะนำหลาย ๆ อย่างครับ ได้ความรู้จัดหลายอย่างครับ
พี่เวลาเวลาพี่
ลวดสมัครสมาชิกเรียบร้อย
เวลาพี่จะดัดดัดต้นไม้นะ
ครับ
ห้ามดัดเลย เวลาพี่จะดัดเนี่ยพี่ต้องฮดฮดให้มันจุ่มกัน แล้วค่อยๆดัดนะ
อ๋อ
อ่าครับค่อยๆดัดมันจะเซ็ตตัวของมันเองครับ นี่เขาต้องการ
วันนี้จะพอดีจำจังหวะรถมาสมัคร สมาชิกวี
อ๋อ
ไอ พี ด้วยครับ
เป็นสมาชิกวี
ตอนนี้เป็นสมาชิก
ไอ พี แล้ว
ครับ
วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดยอด
ต้อนรับสมาชิกใหม่
ครับ <laughs> แน่ได้เกิดดวงดีได้จางต้นนั้นหมูเนาะ
เอาใครจะไปรู้
<laughs> มันไม่หูเนาะ
เฮ้ยของอย่างนี้มันมันเป็นจีฮู้นะ
ครับ ครับ
จ้างขาวสามสิบ
สามสิบสามสิบมกราอีกสองวันเอง
มกราคม ใช่แล้ว
โอ้ใกล้แล้วนี่
สองวันเองวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วก็
ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดแม่ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดแล้ว
แปด
ยี่สิบแปดแล้วพรุ่งนี้มันลืนแล้วไม่รู้เป็นของใคร นี่คนที่ได้รอบที่แล้วนะหูช้างด่างขาวนี่ จับวันนี้เขาเพิ่งสมัครเมื่อวาน
มาตอนเช้า
เอ่อ
เออไม่สมมุตินะจับวันเนี้ยเพิ่งสมัครเมื่อวาน
ได้เลย
วันเดียวได้เลย
อยู่ที่ดวงอีกทีเนาะ
อยู่ที่ดวงใครดวงมันเพราะว่าในในถังช้างของผมนี่มันเท่ากับโมโหว่าเมื่อจะไปจับของไผ่มันเป็นลูกปิงปองโล
<laughs> ดวง อ๋อโกนโกนไปกับจับไปหน่อย
อ่า คนคนคนจับครับมันชิบหายเลย
ครับ ต้นนี้นี่งามแน่นอนครับเพราะมือจานไม่ได้สัมผัสเรียบร้อย
นี่โอ้ขนาดนั้นเลย นี่
ครับ
ก็ปลูกตามแนวครับปลูกตามแนวที่เราใช้ปลูกแล้วก็ใช้วัสดุปลูกของเรานะฮะอันนี้เป็นวัสดุปรุงอันนี้เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับใครที่อยู่ใน YouTube เนี่ยนะฮะ อ่าเลี้ยงบอนในแนว Alocasia นะครับผมแต่เป็นบอนหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวเนี่ย ไอตัวหินภูเขาไฟอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับต้นไม้หรอกนะครับแต่ปัญหาที่เจอแล้วเห็นเจอมากที่สุดก็คือเนี่ยฮะ อ่า พีทมอส ที่ใส่ในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับ ในเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะเหมาะสำหรับความคิดของผมก็คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติถ้าเกิดจะใช้หินภูเขาไฟเนี่ยคุณจะใช้เบอร์ไหนฮะคุณจะใช้เบอร์ที่ละเอียดสุดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเวลาจะปลูกนะครับใช้เบอร์นี้ แล้วถ้าจะผสมพีทมอสผสมแค่ สมมติถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใส่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับใส่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พออย่าไปใส่เยอะนะฮะพอใส่เยอะเกิดอะไรขึ้นครับ ใส่เยอะเกิดอะไรขึ้นครับพีทมอสนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเขาอะสามารถอุ้มแล้วก็เก็บความชื้นได้มากมากกว่าวัสดุวัสดุปรุงตัวอื่นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ใช้ตัวนี้มากจนเกินไปเขาจะเก็บ เขาจะเก็บมากเกินไปเก็บน้ำมากเกินไป เท่ากับว่าเวลาเรารดน้ำนะยิ่งคนที่ชอบรดรักรักต้นไม้มากๆเลยรดเช้ารดเที่ยงรดกลางวันเย็นเนี่ยนะเรียบร้อยครับตายอานะฮะเพราะว่าเชื้อราดีที่นะครับจะต้องไปฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้เชื้อราดีไม่ชอบความแฉะประมาณนี้เขาชอบแค่ความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งมอบความแฉะให้เขานะครับนี่ตัวเชื้อราเลวนะครับตัวเชื้อราที่จะมากัดกินรากทำให้รากเน่าเนี่ยฮะเขาชอบแบบนี้เลยแฉะๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะปรุงวัสดุปรุงหรือดินนะครับก็ควรจะใส่ปริมาณของพีทมอสตัวนี้ในปริมาณที่ไม่ควรจะเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบนี้ยังมากเกินไปสำหรับผมนะฮะ
ยกกรณีตัวอย่างต้นนี้เนาะเป็นตัวอย่างครับต้นนี้เปลี่ยนดินจาก
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวนี้มา
ใช่ใช่เมื่อสักครู่เนี่ยต้นเนี้ยอ่าเราเราเทออกมาดูแล้วระบบราก ก็
เน่า
ระบบระบบรากเก่าเน่าหมดเลย เน่าหมดเลยแล้วก็รากใหม่ที่เพิ่งแทงมาก็ขึ้นเป็นสีชมพูนะฮะก็กำลังเตรียมตัวที่จะจะกำลังจะเน่าตามแต่สังเกตจากใบครับเห็นไหมฮะ นี่ถ้ามันช้ำนะฮะมีมีมีอาการช้ำลักษณะช้ำน้ำนะเขาคือเขาคายน้ำอ่ะ การช้ำน้ำก็คือการคายน้ำการคายน้ำออกไม่ทันเหมือนคนจมน้ำอ่ะก็พยายามที่จะคายน้ำออกนะครับจมน้ำก็อยากจะต้องผุดขึ้นมานะฮะก็เลยต้องคายน้ำเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือทำยังไงก็ได้ให้วัสดุปรุงของคุณนะครับมัน มันมีความพรุนมันมีอากาศที่สามารถแทรกเข้าไปอยู่ได้ นะแล้วก็ทำลักษณะแบบนี้แหละครับนะ คลุมสเฟกนัมมอสที่โคนเพื่อคุมอุณหภูมิใช้หินภูเขาไฟเบอร์เล็กๆเนี่ย คุมด้านบนก็คุมอุณหภูมิของกระถางด้วยนะฮะเราใช้กระถางใสในช่วงแรกเพื่อที่จะทราบการเปลี่ยนแปลงของเรื่องระบบรากว่าเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนกระถางรอบใหม่ อีกเมื่อไหร่แล้วก็จะได้ทราบว่าเอ๊ะทำไมรากยังไม่เดินสักทีจะได้รู้ว่าเอ้ยระบบรากเดินหรือไม่ด้วยนะครับก็ ก็เดี๋ยวนี่คือเป็นข้อแนะนำนะครับก็เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดใหม่ออกมาก็ตัดใบนี้ทิ้งไปเลยนะไม่ต้องเก็บนะครับแล้วก็จะทำฟอร์มใหม่ไปเลยนะไม้ก็จะสวยได้นะครับนี่มาผ่านมือแล้ว
ครับครับมามาถึงสวนนี้ได้รับความรู้เยอะมากเลยครับ ในกรณีว่า อาจารย์เขาสอนถ้ายอดขึ้นมาปุ๊บเราต้องตัดใบตัวนี้ออก เพราะใบตัวนี้ค่อนข้างจะเริ่มเสียแล้วครับ
ครับจริงๆการแสดงอาการออกมาทางใบเนี่ย
ครับ
อาการอะแบบนี้มันทำให้รู้ได้ว่าภายในของเขาเกิดปัญหาเรารู้เลยทันทีนะครับถ้ามันแสดงออกจากทางใบเท่ากับว่าระบบภายในที่รากของเขามีปัญหาเพราะฉะนั้นไม้สมมติอย่างหลอดนี้ถ้าเกิดว่าแทงมันต้องต้องบานให้เต็มก่อนนะฮะ พอหลอดนี้แทงขึ้นมาแล้วพอบานเต็มเนี่ยบานอย่างนี้เต็มปาดใบนี้ทิ้งเลย นะครับปาดใบนี้ทิ้งเลยเพื่อไล่ใบใหม่ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับขึ้นมาเพื่อทำฟอร์มไม้ถ้าอยากจะทำให้กอมันโตเร็วนะครับพอมันโตเร็วมันสมบูรณ์เร็วมันจะออกหน่อเร็วทำยังไงให้มันโตเร็วก็เนี่ยแหละครับก็คือ ให้เขามีใบที่พอแค่เหมาะสมพอไม่ต้องมาเลี้ยงให้มันเยอะเกินกว่ากำลังเราต้องการปั้นหน่อเราก็ต้องทำให้กอเขาใหญ่ให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองครับ
ตัวนี้ว่าอยากได้ลูกหรือว่าอยากทำฟอร์มขาย
ถูกต้องครับถ้าเป็นพ่อค้า สมมติถ้าเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปก็เก็บใบทำฟองไปเพื่อให้โชว์ว่า มันด่างยังไงแบบไหนแต่ถ้าจะเลี้ยงเพื่อที่จะเลี้ยงเพาะแล้วก็ขยาย
เอาลูกครับ
ทำยังไงให้กอมันใหญ่ให้เร็วที่สุดสมบูรณ์ให้โตเร็วมากที่สุดให้มดลูก <laughs> สมมติถ้าเป็นคน ให้โตให้มันครบสิบสี่ สิบห้าถึงยี่สิบแล้วก็มีลูกได้เลยเนี่ยลงประมาณนั้นนะครับอย่าไปปั้มเด็กอายุเก้าขวบให้มีลูกนะ
<laughs> แล้วฝากไว้ครับ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงนะครับ ว่างๆมาเอวครับพระอาจารย์ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับถือว่ามาวันนี้นี่คุ้มค่ามากที่มาได้ความรู้กลับไปเยอะ
ครับ แล้วฟรี
ฟรีนะครับ ฟรีฟรีครับ
กระถางฟรีดินฟรี
ครับ ขอบคุณอาจารย์บอยครับ วันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาติดตามเพจกูบ้าไม้ด่างติดตามกลุ่มกูบ้าไม้ด่างทุกชนิดไปสมัคร วี ไอ พี วี ไอ พี อะไรผู้คงผู้ขายก็ว่ากันไปใน YouTube Channel ก็ติดตามผมไปด้วยนะครับผมได้ความรู้เยอะแยะมากมายครับฟรี
สุดยอดจริงครับ สุดยอดจริงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เอาไปโตอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนแดดแบบอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอาไปเจอความเย็นไปเลย ความเย็นเนี่ย